ประชากรกว่า2ใน3ของโลกเนี่ยก็อยู่ในฝั่งเอเชียนะครับแน่นอนครับว่าฝั่งเอเชียเนี่ยจะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกอย่างแน่นอนในอนาคต
และที่สำคัญถ้าเราเป็นโรคเบาหวานแล้วเนี่ยเรามีภาวะแทรกซ้อนมากกว่า3โรคขึ้นไปเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่าคนเป็นเบาหวานปกติสูงถึง 18.5 เท่า
เรื่องของ PM 2.5 เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะมีความเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้นะครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่เฉพาะมะเร็งปอดอย่างเดียว แต่ว่าเป็นรวมถึงมะเร็งในระบบอื่นๆด้วย
สวัสดีครับพบกับรายการ The Advisor กันอีกแล้วนะครับวันนี้ครับต้องบอกว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยคุณการไม่ค่อยสบายนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเรามีแขกรับเชิญคนใหม่นะครับก็สำหรับ EP นี้นะครับนั่นก็คือพี่เต้นะครับก็เดี๋ยวให้พี่เต้เนี่ยช่วยแนะนำตัวก่อนให้ผู้ชมเนี่ยได้รู้จักกันสักนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมณัฐกิจเหล่าทวีทรัพย์ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็อาจจะมีการสรุปประเด็นว่าสถานการณ์ในประเทศจีนเป็นยังไงบ้างนะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจการกระตุ้นตลาดหุ้นของฝั่งจีนเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะครับแต่ว่าใน EP นี้ครับก็อาจจะขยายสโคปหน่อยนะครับหลุดมาจากจีนแล้วเป็นฝั่งของเอเชียกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าเอเชียเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวนะครับที่ธนาคารทิสโก้ของเราเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยประชากรกว่า2ใน3ของโลกเนี่ยก็อยู่ในฝั่งเอเชียนะครับแน่นอนครับว่าฝั่งเอเชียเนี่ยจะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกอย่างแน่นอนในอนาคตนะครับซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมาดูกันว่าแล้วเอเชียเนี่ยมันน่าสนใจยังไงมันมีประเทศอะไรบ้างหรือว่ามันมีประเด็นไหนนะครับที่จะทำให้ตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยน่าสนใจเราไปดูกันเลยครับและอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสองคนด้วยครับ ในวันนี้นะครับเราหยิบกลุ่มประเทศ Asia ex Japan มานะครับ
จริงๆแล้วในกลุ่มประเทศ Asia ex Japan นะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าแน่นอนแหละก็คือไม่รวมประเทศญี่ปุ่นนะครับประเทศหลักๆนะครับในกลุ่มเอเชียก็มีจีนมีเกาหลีใต้ไต้หวันนะครับอินเดียนะครับรวมถึงประเทศอื่นๆในเอเชียด้วยกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าอย่างที่คุณบอสบอกไปนะครับกลุ่มประเทศเอเชียเนี่ยก็เป็นกลุ่มประเทศที่มีประชากรถึง2ใน3ของประชากรโลกนะครับแล้วก็เป้าหมายของกลุ่มเอเชียด้วยกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพที่จะเติบโตได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะเรากำลังพยายามยกระดับนะครับให้จากประเทศที่มีประชากรรายได้ต่ำนะครับมาสู่รายได้ประชากรที่เพิ่มมากขึ้น นะครับทำให้พลังเรื่องของการบริโภคในกลุ่มเอเชียเนี่ยยังมีค่อนข้างมากนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับ ซึ่งจริงๆในเทปก่อนๆเนี่ยเราก็เคยมีการเล่าไปแล้วว่าในฝั่งของเกาหลีใต้หรือว่าในฝั่งของไต้หวันเนี่ยเขามีประเด็นความน่าสนใจเนี่ยในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ยังไงบ้างนะครับ แต่ว่านอกจากนั้นครับในฝั่งของประเทศอย่างอินเดียนะครับ ซึ่งก็เป็นพี่ใหญ่รองๆมาจากจีนเนี่ยในปีนี้นะครับเขาก็จะมีเรื่องของประเด็นการเลือกตั้งด้วยนะครับที่อยู่ในช่วงสักเมษาพฤษภานี้นะครับแต่อย่างไรก็ดีครับในกลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะพาไปดูก่อนว่าการเติบโตเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้าง เทียบกับประเทศอื่นๆ เทียบกับการเติบโตของทั่วโลกเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ไปดูภาพนี้กันเลยครับ ก็ต้องบอกว่าการเติบโตนะครับในตัวของ GDP นะครับของ Asia ex Japan เนี่ยในปี 2024 นี้นะครับคาดการณ์ที่ประมาณสัก 4.7% year on year นะครับเทียบกับการเติบโตของทั่วโลกบ้างนะครับอยู่ที่ 2.7 นะครับก็เรียกว่ามากกว่าถึง 2%เลยนะครับเราก็scope มาแล้วว่าในกลุ่มประเทศที่อยู่ใน Asia ex Japan เนี่ยเขาเติบโตยังไงกันบ้างก็ตามรูปนี้เลยตามกรอบนี้เลยนะครับเมื่อเทียบกับฝั่งของยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาในฝั่งขวาที่สีอ่อนๆหน่อยเนี่ยก็จะเห็นว่ามันน้อยกว่ามากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่ากลุ่มประเทศนี้เรารู้แล้วล่ะว่าการเติบโตของเศรษฐกิจเขาเนี่ยมีความน่าสนใจมากกว่าครับนอกจากนี้ครับในฝั่งของตลาดหุ้นบ้างนะครับต้องบอกว่าใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยฝั่งสหรัฐหรือว่ายุโรปเนี่ยเขามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับในขณะที่ฝั่งเอเชียเนี่ยไม่ค่อยไปไหนนะครับแล้วปัจจุบันล่ะครับพี่เต้ว่าสัดส่วนหรือว่าความแตกต่างระหว่างฝั่งของ EM กับ DM เนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างครับ
ได้เลยครับคุณบอสครับก็จริงๆแล้วปกติเนี่ยฝั่ง EM เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีการเทรดที่ discount เมื่อเทียบกับฝั่ง developed market เนี่ยอยู่ราวๆประมาณสัก 25% อันนี้เป็นข้อมูลนะตั้งแต่ปี 2010 นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีการเทรดที่
ครับผม
discount เพิ่มมากขึ้นถึง 35%
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเรากลับไปเทรด discount ที่ประมาณสัก 25% เหมือนในอดีตเนี่ยก็แปลว่า upside ของตลาดหุ้นกลุ่ม EM เนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นครับคุณบอส
นะครับก็จากในรูปนะครับก็จะเห็นว่าเวลาเขาลงมาแถวๆนี้เนี่ยมันมักจะเด้งขึ้นตลอดเลยนะครับซึ่งการที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะแปลได้2อย่างนะครับก็อย่างหนึ่งนะครับคือฝั่ง DM เนี่ยเขาอาจจะลงมานะครับเพราะเขาขึ้นไปเยอะแล้วก็อาจจะต้องมีย่อมาบ้างนะครับหรือว่าฝั่ง EM เนี่ยหรือ Emerging Market เนี่ยกลับขึ้นไปหานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น choice ที่1หรือ choice ที่2เนี่ยการลงทุนในฝั่ง Emerging Market เนี่ยก็ดูจะปลอดภัยกว่ารวมถึงมีโอกาสมากกว่าด้วยนะครับเอาละครับแล้วตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วล่ะว่า EM เนี่ยมันมีความน่าสนใจมากกว่าฝั่งของ Develop Market นะครับแต่ว่าแล้วในฝั่งของ EM เองล่ะนะครับปัจจัยส่วนตัวหรือว่าความถูกแพงของราคาหุ้นรวมถึงกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับพี่เต้
ได้เลยครับคุณบอยครับก็จริงๆแล้วในส่วนของตัว valuation นะครับต้องบอกว่ากลุ่มAsia ex Japan เนี่ยยังถือว่ามีการเทรดที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีต 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่แบบระดับลบประมาณลบ 0.5 standard deviation นะครับเมื่อเทียบกับฝั่งขวามือจากรูปนี้นะฮะต้องบอกว่ากลุ่มหุ้นโลกเนี่ยต้องบอกว่ามีการเทรดที่มี valuation ที่แพงมากขึ้นบวกไปเกือบ 0.5 standard deviation นะครับและถ้าเรามาดูเรื่องของการคาดการณ์การเติบโตของกำไรในปีนี้นะครับต้องบอกว่าในส่วนของกลุ่ม Asia ex Japan เนี่ยต้องบอกว่ามีการคาดการณ์นะครับกำไรที่ยังเติบโตได้ค่อนข้างสูงมากกว่า 35%นะครับเทียบกับหุ้นโลกเนี่ยอาจจะคาดการณ์การเติบโตกำไรเหลือเพียงแค่ประมาณสัก 5%เท่านั้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าในกลุ่ม Asia ex Japan เนี่ยก็ถือว่า มีความน่าสนใจนอกจากเรื่องของตัว ยังเทรดต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตและกำไรยังเติบโตได้สูงแล้วนะครับและที่สำคัญคือยังมี discount ที่เมื่อกี้เราเล่าไปด้วย
อืม
นะครับ
ใช่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าการลงทุนในกลุ่มของ emerging market หรือว่าฝั่งของ Asia ex Japan เนี่ยก็มีโอกาสในการทำกำไรเนี่ยได้มากกว่าฝั่งของ developed market นะครับสำหรับ Key Takeaway ใน EP นี้นะครับก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นในฝั่ง Asia ex Japan เนี่ย trade discount หรือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของตัวมันเองเมื่อเทียบกับกลุ่ม developed market เนี่ยถึง 35%นะครับซึ่งปกติเนี่ยเขาอยู่แค่ 25 เองนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ 35 นะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าไอ้ส่วนต่างเนี้ยถ้ามันกลับมาที่เดิมเนี่ยแค่นี้ก็มี upside แล้วนะครับนอกจากนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ valuation ก็ดี หรือในฝั่งของ EPS growth ก็ดีเนี่ยกลุ่ม Asia ex Japan เนี่ยก็มีความน่าสนใจมากกว่าฝั่ง Developed Market เช่นเดียวกัน ก็แน่นอนครับธนาคารทิสโก้เราเนี่ยก็มีกองทุนมาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ EP นี้ในตัวของ Asia ex Japan เนี่ยกองทุน UOB SA หรือว่า UOB Smart Asia เนี่ยเป็นกองทุนที่มีความน่าสนใจมากนะครับถามว่าทำไมล่ะก็ต้องบอกว่ากองทุนนี้นะครับเขามีการใช้ AI บวกกับ Fund Manager เนี่ยเข้ามาช่วยบริหารกองทุนนะครับซึ่งอาจจะต่างจากกองทุนในค่ายอื่นๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยเขาเนี่ยยังมีการปรับพอร์ตอย่างรวดเร็วนะครับคือเราเนี่ยก็มีการติดตามดูว่าในช่วงหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหน้าตาพอร์ตหรือว่าการลงทุนของเขาเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็เรียกว่าแต่ละเดือนเนี่ยแทบไม่เหมือนกันเลยนะครับซึ่งมันก็จะส่งผลไปที่ตัวของ performance ของกองทุนเขานะครับว่าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนเขาบวกมาประมาณสัก 25%นะครับในขณะที่ Index หรือว่าตัว benchmark ของเขาเนี่ยบวกขึ้นมาแค่ประมาณสัก 13%
ทีนี้ถ้าเรามาดูผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปีที่ผ่านมานะครับจะค่อนข้างโดดเด่นมากๆ เพราะว่าเขาสามารถสร้างผลตอบแทนได้สูงถึง 13.89% เมื่อเทียบกับตัว benchmark ที่เป็น Asia ex Japan เนี่ยติดลบไป 0.19% นะครับทำให้กองทุนนี้เนี่ยมีผลการดำเนินงานย้อนหลังในแต่ 5 ปี 1 ปีเนี่ยสร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆ ซึ่งจริงๆ อย่างที่คุณบอสบอกไปเขานอกจากว่าเขาจะมีระบบ AI เข้ามาช่วยในการเลือกหุ้นแล้วจาก 12,000 ตัวนะครับในตลาดเอเชียนะครับเขายังมีเรื่องของทีมงานที่ค่อนข้างเก่งนะครับในการเลือกลงทุนด้วยนะครับทำให้กองทุนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกองทุนที่น่าสนใจและมีโอกาสที่จะสร้าง
อืม
return ได้ดีนะครับ
ฟังมาถึงตรงนี้นะครับผมก็เชื่อว่านักลงทุนหลาย ๆ ท่านเนี่ยเริ่มสนใจการลงทุนในกองทุนนี้แล้ว แต่ว่าถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยได้ที่ธนาคารทิสโก้ทุกสาขาเลยครับ
และที่สำคัญนะครับ ปัจจุบันนะครับเราสามารถซื้อกองทุนผ่านแอปพลิเคชัน MyWell ได้นะครับ สะดวกได้ทุกที่ทุกเวลาเลยครับผม
และถ้าทุกท่านนะครับไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม TISCO Advisory ไว้ด้วยนะครับ และช่วงถัดไปครับเราไปดูทิปและทริคดีๆสำหรับการวางแผนสุขภาพกันครับ ในช่วงที่ผ่านมาครับผมก็มีการเลื่อนไปดูในโซเชียลมีเดียในช่องทางต่างๆนะก็พบว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีการไปเช็คอินไม่ว่าจะเป็นกินข้าวกินของหวานนะครับหรือว่าอาจจะเป็นทางเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยแล้วก็ชอบมีการติดแฮชแท็กว่าหวานตัดขาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะไอการที่เรากินของหวานมากๆเนี่ยแน่นอนครับว่ามันทำให้เรามีความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานมากขึ้นนะครับแต่ว่าแล้วโรคเบาหวานเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรครับพี่เต้ครับ
จริงๆแล้วนะครับโรคเบาหวานเนี่ยเกิดจากความผิดปกติของตับอ่อนในการสร้างฮอร์โมนอินซูลินนะครับซึ่งปกติแล้วน้ำตาลที่เราทานเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะแปลไปเปลี่ยนเป็นพลังงานในร่างกายใช่ไหมครับแต่พอเกิดความผิดปกติเรื่องของการแปลน้ำตาลไปเป็นพลังงานเนี่ยก็ทำให้น้ำตาลที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยตกค้างอยู่ในเลือดที่สูงกว่าเกณฑ์ปกตินะครับก็เลยทำให้เราเรียกกันว่าเป็นโรคเบาหวานนั่นเอง
นะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยตามสถิตินะครับก็พบว่าในอนาคตนะครับประมาณสัก1ใน10คนเนี่ยจะป่วยเป็นโรคเบาหวานนะครับซึ่งโรคเบาหวานเนี่ยก็เป็นต้นเหตุนะครับที่ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนเป็นโรคต่างๆเพิ่มขึ้นได้นะครับแล้วก็อีกนิดนึงครับก็อาจอยากจะแนะนำนะครับว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับว่าต้องเป็นคนอ้วนเห็นผมเนี่ยตัวกลมๆแบบนี้เนี่ยน้ำตาลผมไม่เคยเกินเลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยถึงแม้ว่าเราอาจจะผอมเนี่ยก็ต้องระวังไว้นะครับหมั่นตรวจสุขภาพด้วยนะครับซึ่งสมาคมเบาหวานนะครับก็บอกว่าจริงๆในปี 2583 เนี่ยนี่ประมาณสัก 17 ปีข้างหน้าเนี่ยคนไทยนะครับจะป่วยเป็นโรคเบาหวานสัก 5.3 ล้านคนนะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับความน่ากลัวของโรคเบาหวานเนี่ยนอกจากที่เราบอกว่ามันเป็นบ่อกเกิดของโรคแทรกซ้อนต่างๆแล้วเนี่ยปัจจุบันครับโรคเบาหวานยังไม่สามารถรักษาให้หายได้นะครับก็ต้องดูแลรักษากันไปตลอดชีวิตเลยครับ
และถ้าเรามาดูค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานกันบ้างนะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นโรคเบาหวานเพียงอย่างเดียวเนี่ยจาก100บาทเนี่ยจะรักษาโรคเบาหวานใช้เงินเพียงแค่ประมาณ14บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราดูแลร่างกายไม่ดีพอนะครับต้องบอกว่าถ้าเราแบบมีภาวะแทรกซ้อนอย่างเช่นโรคทางตาโรคทางหัวใจหรือโรคทางหลอดเลือดหรือรวมถึงแม้กระทั่งเกี่ยวกับทางด้านทุพพลภาพเนี่ยค่าใช้จ่ายเหล่านี้จะสูงถึง49บาทจาก100บาทเลยทีเดียวนะครับและโรคที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับก็คือโรคทางไตนะครับก็คือเป็นเรียกว่าไตเรื้อรังนะครับอาจจะต้องไปฟอกไตนะครับสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งไปตลอดชีวิตเนี่ย จะมีค่าใช้จ่ายต่อครั้งอยู่ราวๆประมาณสัก 2,000 บาทนะครับก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาพุ่งมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับและที่สำคัญถ้าเราเป็นโรคเบาหวานแล้วเนี่ยเรามีภาวะแทรกซ้อนมากกว่า3โรคขึ้นไปเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่าคนเป็นเบาหวานปกติสูงถึง 18.5 เท่าเลยทีเดียว
ใช่แล้วครับอาจจะรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคเบาหวานเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าการรักษาเหล่านี้เนี่ยเราต้องรักษาไปตลอดชีวิตนะครับเพราะว่าอย่างการฟอกไตที่พี่เต้เล่าไปเมื่อกี้เนี่ยถึงแม้ครั้งละ 2,000 นะครับแต่ว่าอาทิตย์หนึ่งทำ 2-3 ครั้งและทำตลอดจนชั่วชีวิตเลยพอเรามารวมๆกันแล้วเนี่ยมันคือเยอะมากนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับจะกินอะไรจะดื่มอะไรเนี่ยก็ระวังตัวเองกันไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับการวางแผนค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเนี่ยด้วยประกันโรคร้ายแรงหรือประกันสุขภาพเนี่ยที่ครอบคลุมถึง8กลุ่มโรคหรือว่า108โรคเลยเนี่ยก็สามารถดูแลหรือครอบคลุมค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากโรคเบาหวานได้นั่นเองครับ
และช่วงถัดไปนะครับเราไปฟังคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ที่มีฝุ่น PM 2.5 ค่อนข้างมากนะครับเราไปฟังกันนะครับว่าคุณหมอเนี่ยจะแนะนำให้เราดูแลสุขภาพกันอย่างไรครับ
ไปกันเลยครับ
ครับก็สำหรับเรื่อง PM 2.5 ครับจริงๆเราได้ยินกันมาค่อนข้างนานแล้วนะครับก็ในการวิจัยหลายๆที่ครับก็ค่อนข้างบ่งบอกชัดนะครับว่าเรื่องของ PM 2.5 เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะมีความเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้นะครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่เฉพาะมะเร็งปอดอย่างเดียวแต่ว่าเป็นรวมถึงมะเร็งในระบบอื่นๆด้วยนะครับแต่ที่เราจะค่อนข้างกังวลกันค่อนข้างเยอะก็คือมะเร็งปอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ การติดตามสภาพอากาศนะครับซึ่งปัจจุบันเราก็มีเรื่องของแอปพลิเคชันที่ช่วยดู ปริมาณฝุ่นในอากาศของบริเวณบ้านเราอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่เราสังเกตว่าฝุ่นมันเยอะเนี่ยก็แนะนำว่าอาจจะต้องหาหน้ากากมาใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้ากากของอาจจะต้องหาที่เป็นตัว N95 ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดบางคนที่อาจจะมีกำลังทรัพย์หน่อยก็อาจจะดูเรื่องของเครื่องกรองอากาศภายในห้องนะครับตรงนี้ก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดโรคที่เกิดจาก PM 2.5 ได้เช่นกันนะครับ จริงๆอาจจะไม่สามารถบอกถึงขนาดทุกคนนะครับเพียงแค่ว่าเวลาเราดูข้อมูลนะครับมันจะดูว่ามันเป็นการเพิ่มความเสี่ยงได้หรือเปล่าซึ่งจริงๆต้องบอกว่ามันเพิ่มความเสี่ยงในทุกคนได้นะครับแต่อาจจะไม่ได้ถึงขนาดบอกว่าเอ๊ะเวลาที่เราโดน PM 2.5 แล้วเราจะเป็นมะเร็งนะครับเพราะว่าพวกนี้อาจจะมีปัจจัยอื่นๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่า PM 2.5 ก็เป็นหนึ่งในตัวการที่อาจจะทำให้ความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งของเราเนี่ยสูงขึ้นนะครับ โอเคครับเรื่องของการหลีกเลี่ยงครับหนึ่งคือถ้าเป็นไปได้เรื่องสภาพอากาศเราอาจจะปรับค่อนข้างยากเนาะสองก็คือผมยังเชียร์การป้องกันอยู่นะครับว่าโอเคอย่างน้อยที่สุดเรามีเครื่องป้องกันตัวเองแล้วแต่ว่าถ้ายังกังวลอยู่จริงๆครับหรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าเรามีความเสี่ยงเยอะหรือมีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งนะครับผมแนะนำว่าการตรวจคัดกรอง นะครับมีส่วนช่วยได้เหมือนกันเพราะว่าการตรวจคัดกรองมะเร็งทำได้หลายวิธีอย่างเช่นอย่างมะเร็งปอดยังไงครับคนที่อาจจะมีประวัติเรื่องของการสูบบุหรี่อายุอาจจะเป็นเพศชายอายุ 50 ปีขึ้นไปมีประวัติสูบบุหรี่เยอะแล้วรู้สึกPM 2.5 เยอะเราอาจจะเสี่ยงมะเร็งการตรวจคัดกรองด้วยการทำ CT ที่ปอดเนี่ยก็ช่วยให้ช่วยคัดกรองมะเร็งได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเรามีโรคประจำตัวอื่นๆอยู่แล้วที่เกี่ยวข้องอาจจะมีประวัติญาติเราเป็นมะเร็งพวกนี้เป็นต้นอาจจะไปดูในระบบที่เกี่ยวข้องเช่นการทำแมมโมแกรมการทำการส่องกล้องลำไส้พวกนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ ครับจริงๆต้องบอกว่าเครื่องฟอกอากาศพกพาอาจจะประสิทธิภาพได้ไม่ค่อยดีนะครับคือมันช่วยได้บ้างเหมือนกันเพียงแค่ว่าด้วยความที่ถ้าเกิดว่าสมมติเราอยู่ outdoor ครับเรื่องปริมาณอากาศฝุ่นมันค่อนข้างเยอะแล้วมันมีการไหลเวียนตลอดมันจะต่างกับห้องปิดที่เราสามารถควบคุมสภาพ ปริมาณฝุ่นในห้องได้ดีกว่าอันนี้พอเราใส่เป็นแบบพกพาแล้วไปเดิน outdoor มันอาจจะช่วยได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ ก็จริงๆอันนี้อาจจะต้องตีความอย่างกว้างเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเรื่องนอกจากเรื่องสุขภาพครับอันนี้ก็คือเราให้ทางทีมคุณหมอช่วยดูแลอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่เวลาถ้าเกิดเราเจ็บป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยเรื่องของ สุขภาพทางการเงินของเราก็อาจจะมีการกระทบได้เหมือนกันเพราะว่าเราจะต้องขาดรายได้หรือมีค่าใช้จ่ายในการรักษาเยอะนะครับซึ่ง การที่อาจจะดูพวกประกันต่างๆที่รู้สึกว่าเหมาะสมกับตัวเองเนี่ยผมว่าก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยลดความเสี่ยงด้านการเงินกับของเราได้เหมือนกันนะครับ ประกันแต่ละชนิดนะครับมีหน้าที่บทบาทที่แตกต่างกันนะครับอันนี้ขึ้นกับความต้องการของลูกค้าแต่ละท่านนะครับซึ่งอย่างประกันสุขภาพครับจะเน้นเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเป็นหลักนะครับแต่ว่ามันเรื่องของการที่ เราดูของประกันที่เป็นโรคร้ายแรงหรือประกันมะเร็งขึ้นมาด้วยอีกตัวนึงเนี่ยมันช่วยในการ support อาจจะเป็นเงินก้อนเพื่อเราไปใช้ได้ระหว่างที่เราจะมีการขาดงานเป็นต้นพวกนี้หรือว่าเรื่องของการใช้จ่ายบางอย่างที่อาจจะไม่ได้ครอบคลุมในประกันหลักของเราตรงนี้เนี่ยการที่เราได้เงินก้อนไปก็อาจจะช่วยเติมเต็มในจุดนี้ได้เหมือนกันนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของ The Advisor ใน EP นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราทั้งคู่ด้วยนะครับ แล้วสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไร จะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจ รอติดตามกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ